เรื่องถนนนะคะทุกๆสายพวกเราที่คนไหนเสนอมาเนี่ยเราเห็นเราส่งช่างไปสำรวจแล้วต้องกำหนดราคากลางแล้วก็ออกแบบเข้าแผนแล้วก็จะหาผู้รับจ้างตอนนี้มากมายเป็นร้อยๆสายเลยในจังหวัดเราใหญ่บ้างเล็กบ้างแต่ใหญ่เยอะมากนะคะถนนทุกสายบางเส้นมันไม่ใช่ในของเราแต่เราขออนุญาตก่อนเราสร้างสะพานหรืออะไรก็ต้องขออนุญาตชลประทานและกรมเจ้าท่ามันต้องเป็นขั้นตอนเราทำเองเลยไม่ได้ชาวบ้านขอไปผ่านท้องถิ่นเทศบาลอบต.ส่งมายังอบจ.อบจ.ก็จะเข้าแผนแล้วออกไปสำรวจตั้งราคากลางแล้วหาผู้รับจ้างได้เลยค่ะแถวบางไทรก็จากวัดบางค้าไปถึงอำเภอบางไทรเส้นนั้นบึ้มเลยตอกเข็มบนถนนอีไหนสุดเสียหายต้องตอกเข็มต้องออกแบบบนถนนเลยนะคะและอีกหลายๆสายทุกอำเภอเราทำมากมายจนตอบไม่ถูกเราจะมีโพชัวให้พวกเราได้ดูว่าเราทำที่ไหนบ้างเราทำ16อำเภอทำมากที่สุดแต่เราไม่ค่อยได้ปักป้ายเราทำทุกอย่างแต่เราไม่ได้พูดเราทำมากกว่าพูดนะคะ ตอนนี้เรื่องสายไฟที่ซ้อพูดว่าเดิมอยากให้ได้ใต้ดิน เราก็ใส่ใต้ดินเขาก็ตัดแล้วก็ดึงสายใต้ดินเอาไว้ตรงกลางโดนลักอีกไว้สูงหลายที่ล้มต้นสายไฟเลยเรากำลังจะปรับปรุงว่าออกแบบไหนดีที่เขาไม่ขโมยได้อย่าลักสายไฟเลยลูกอย่าล้มเลยแล้วเราจะได้มีแสงสว่างกันตลอดเราสงสารคนไปทำงานโรงงานดึกๆนะลูกนะซ้อห่วงมากเรื่องสายไฟเนี่ยท้องถิ่นท้องที่จะช่วยเขาเฝ้าระวังนะคะ เรื่องน้ำประปาอย่างนี้นะคะมันต้องของอบต.หรือเทศบาลอบจ.ทำไม่ได้พูดได้แต่ทำไม่ได้ เราไปไหนมองคูคลองหนองบึงวัชพืชแน่นผักตบชวาเราก็ส่งรถไปคอกขุดลอกคลองเอาตบชวาขึ้นในคลองหนองบึงถนนหนทางไฟฟ้าทุกอย่างเราดูหมดแต่เราไม่ได้คุยเท่านั้นแหละเรื่องจากใจจริงของครอบครัวเราเราตั้งใจมาพัฒนาสร้างสรรค์จังหวัดพระนครศรีอยุธยาให้ดียิ่งขึ้น ซึ่งเราตั้งโครงการไปเยอะแยะแล้วเราจะทำต่อไปอายุเพียงตัวเลขแต่ความคิดมันสมองทุกอย่างมาหมดเยอะแยะไม่ได้หยุดยั้งและเรามีวัยรุ่นทุกรุ่นทุกวัยมาช่วยกันเสนอข้อคิดเห็นเสนอแนะเรามาร่วมคิดมีอะไรเสนอขึ้นมาแนะนำขึ้นมาและไม่ต้องกลัวซ้อเหมือนพี่ป้านะอาซ้อตั้งใจรับลูกหลานทุกคนรับคนยากจนรับทุกสิ่งทุกอย่างเราอยู่ในหัวใจเราแก้ไขปัญหาที่คนทุกข์เราแก้ไขจนเบาทุกข์เราถึงจะออกมาเราไม่ทิ้งแล้วติดตามต่อไปหน่วยงานเราไม่ได้หน่วยนู้นได้หน่วยนี้ได้เราขอทุกคนทุกคนเกรงใจซ้อหมดทุกคนไปดูแลเข้าไปถึงพวกเราฝากลูกหลานนะคะขอโอกาสซ้ออีกครั้งเข้าคูหากาเบอร์2นะลูก4 สิงหาคม 2567 ตรงกับวันอาทิตย์นะคะโชคดีมีความสุขทุกคนค่ะแข็งแรง